ครับ วันนี้เอาให้ชัดเลยครับในเรื่องของการต่อตัว cam starter ที่ควบคุมกลไกของเครื่องกลต่างๆ ที่ใช้เดินซ้ายและขวานะครับ เนื่องจากตัวนี้จำเป็นมากนะครับ ถ้าเรามีเครื่องกลนะที่ จะใช้งานอยู่ประจำเนี่ยสิ่งนี้แหละครับ จะทำให้เรา ง่ายต่อการควบคุมแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือการต่อ cam starter นะครับ การต่อ cam starter จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าไอ สัญลักษณ์ในส่วนต่างๆ ที่มีทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ วันนี้จะไม่พูดในเรื่องของหลักการอะไรมากนะครับ จะเอาง่ายๆครับ เอาง่ายๆ เอาให้ดูแล้วทำได้เลยนะครับ ก็คือ ในตัวรหัสมันจะมีบอกเลยนะครับว่า หมายเลข 1 2 3 4 5 6นะครับ มีอยู่ 6 ขานะครับ ทีนี้มาดู ตัวไฟ 220 ที่จะเป็น Input นะครับ มันอยู่ที่หมายเลข 2 นะครับ 2 กับ 4 นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขหลักนะครับ 2 กับ 4 เนี่ยมันจะเป็นสาย L กับสาย N นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้สาย L อยู่ที่หมายเลข 2 นะครับ หมายเลข 4 เนี่ยที่เป็นตัวพ่วงมาเนี่ย ผมจะใช้เป็นสาย N นะครับ เป็นสายดินนะครับ สองสายนี้นะครับ ทีนี้สาย N ตัวเนี้ย เนื่องจากมอเตอร์มันเป็นมอเตอร์สี่ pole นะครับ เป็นสี่เส้น ผมก็เลยพ่วงตัวนี้นะครับ ที่เป็นสาย N เนี่ย สีดำเนี่ย ซึ่งเป็นสายตัวนี้จะเป็นสาย run นะครับ เป็นสายหลักสาย run สาย run ตัวนี้ผมต่อพ่วงไปเป็น ต่อพ่วงไปถึงยังมอเตอร์เลยนะครับ เหมือนอนุกรมนะครับ ตัวนี้ไปต่อมอเตอร์เลยนะครับจำไว้นะครับ สายเนี่ยมันต่อลงมอเตอร์เลย ทีนี้ สาย L ตัวเนี้ย มันขาดอยู่ขาหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์สี่ pole นะครับ เราก็ต่อพ่วงมาเลยครับ ต่อพ่วงยังหมายเลขหนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นที่จะเชื่อมโยงกับ ที่มันจะเชื่อมเวลาเรา โยกเนี่ยมันจะเชื่อมต่อ1กับ2เนี่ย เราก็ต่อพ่วงมาเลยครับ ต่อพ่วงมาตรงนี้เลย ตรงหมายเลข6นี้นะครับ หมายเลข6ก็จะเป็นพ่วงนะครับ เป็นพ่วงซึ่งจะ ใช้สาย L ตัวนี้ มาสลับไปยังตัวขดลวดสตาร์ทนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว เปลี่ยนทิศทางนะครับ ตรงหมายเลข 3 กับเลข5เนี่ยนะครับ พอเราพ่วงเสร็จนะครับ ถ้าเราจะ ตั้งสมมุติฐานมาเลยนะครับ สาย สีดำกับสีขาวเนี่ยคือสาย run นะครับ ส่วนสายสีฟ้ากับสายสีน้ำตาลเนี่ย มันอาจจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็แล้วแต่ไอ้ส่วนสาย ไฟที่เราจะใช้ซึ่งเป็นสาย VCT นะครับ4คูณ1นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสายสลับ ซึ่งเป็นตัวขดลวดสตาร์ท ขดลวด run ที่เราจะใช้ต่อไปเนี่ย ใช้เป็นหลักก็คือสายสีดำกับสีขาวนะครับ สายสีดำกับสีขาว พอเราโยกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางให้เราทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่เปลี่ยนทิศทางนะครับ สายรันเนี่ยไม่เปลี่ยนทิศทางไม่เปลี่ยนเส้น มันจะวิ่งตรงไปเลยนะครับ ติดตลอดซ้ายก็ติดขวาก็ติด ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสลับระหว่างสาย L กับ สาย L ตรงนี้นะครับ กับสาย N ตรงนี้จะสลับขั้วเปลี่ยนทิศทางนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เข้าสาย 220 เข้าอยู่ที่ 2 กับ 4 นะครับ 2 กับ 4 แล้วก็ใช้ สาย N นะครับ ไปรอเลยครับ ตรงมอเตอร์ ตรงขดลวดที่เป็นขดรันนะครับ ส่วนตัวขาสีขาวนี่นะครับ ติดตลอด ก็จะเป็น สาย L ที่เชื่อมโยงกันตลอดนะครับ พอเราเชื่อมตรงนี้มานะครับ เชื่อมจากสาย L นี่มาสลับ ระหว่าง L กับ N อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยง่ายๆจะสลับอยู่ตรงที่ 3 กับ 5 สลับกันตลอดตลอดนะครับ ถ้าเราโยก ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เครื่องจักรกลทั่วไปถ้าเราใช้เกี่ยวกับพวกที่เราจะทำงานที่ไม่สามารถเดิน ซ้ายด้านเดียวหรือขวาด้านเดียวนี่ตรงนี้สำคัญประหยัดด้วยแล้วก็ทำงานได้สะดวกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นสาย VCT เนี่ยมันสีมันจะไม่ตรงกันกับสายที่ออกมาจากตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์4 pole ทีนี้ สังเกตนะครับ นี่ขาวกับดำเนี่ย ที่ออกจากมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็น ตัว run ไอ้ขดลวด run นะครับ แต่ขดลวดตรงที่เป็นสีน้ำตาลกับสีแดงเนี่ยนะครับ มันจะเป็นขดสตาร์ทซึ่งมันจะเป็นตัวสลับอย่างนี้นะครับ ทีนี้สายที่เรามีสาย VCT เนี่ยมันสีมันจะแตกต่างนะครับ ถ้าเราเลือกสีที่มันเหมือนกันได้ มันจะเป็นการจดจำที่ง่ายนะครับ ทีนี้ผมจะ test ให้ดูว่ามันวิ่งยังไงนะครับ มันตรงตามที่เรา ได้อธิบายไปไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ครับนี้ผมจะโยกให้ดูนะครับ โยกซ้ายนะครับ มอเตอร์ก็จะวิ่งทันทีครับ นะครับ เนี่ยเครื่องมือที่ผมทำอยู่เนี่ยส่วนมากผมจะสร้างขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าเราใช้งานจะเข้าใจกว่า เวลาเราไปซื้อมาเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงเรากำลังเราไม่ถึง เราก็สร้างเอานะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ในการทำชิ้นส่วนของงานทั่วไปนะครับ ดูนะครับ เนี่ยมันจะง่ายๆเลยครับ มันไม่ยุ่งยากเลยเนี่ยปิดมันง่าย ไม่ต้องควบคุม magnetic ไม่ต้องมีพวกเรเลมาช่วยนะครับ แค่เราผ่านตัวนี้เฉยซ้ายขวาได้เลยครับ นะครับ เพื่อนๆที่ ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องกลที่เราจะ นำมาใช้งานกับตัวเราเองนะทำได้ครับ ไม่ต้องไปคิดมากครับ ขอให้มันทำงานได้ มันจะรูปร่างหน้าตาไงก็ไม่มีใครว่าเราหรอกนะครับ เราทำไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ